สวัสดีสบายดีจ้าทุกคนสวัสดีสบายดีมณีกะมาอยู่กับสองสาสาวอัตตปือคือเกา่าทุกคนมณีกะสีผ้าทุกคนมาเบิง้งการหอกล้ยเนาะและกะเป็นยังจังใดมาหอกล้ยหรือว่าเอาทงมาซุปใส่กล้ยประมาณนี้เดี๋ยวมณีนองละสีมาว่าสู่พี่น้องฟังเดอ้อ เนื่องจากว่าเห้าปิดดอกกวยแล้วเฮาอนามัยกวยทางเบิดคือมันจบมันแล้วแลยเนาะทุกคนมันบ่นมีดอกกวยให้ปิดแล้วมือนีกาสิพาพี่น้องมาซุบทงกวยหรือว่ามาห้อกวยด้วย ทงหรือว่าภาราสติกเนาะทุกคนการห่อกล้วยทงกะคือเราได้เอาทงมาห่อกล้วยเนาะทุกคนเพราะว่ากล้วยมันเริ่มได้ทีแล้วและการเริ่มมันใหญ่มันสีแก่แล้วกะไก่สีขาวหงอ,อกโค้ง,งานแล้วเนาะเขาก็เลยต้องทําการห่อกล้วยหรือว่าซุปทงใส่กล้วยเพื่อบ่ให้แมงใหม่หรือ แบบมันเป็นแมลงใหม่ที่มาเจาะมากินแบบมาตอมมาไตา้ให้เฮ็ดที่เฮ็ดไห้กล้วยโบงามยังประมาณนี้ตกเกตตกยางเนาะทุกคนเข้ากับจังสีมาเอาเจียนิมาหอ่อหรือว่าเอาถุงไปหอ่อใส่ซึ่งจะเฮ็ดไห้กล้วยที่ว่าเฮาห่อแล้วหรือว่าเอาน้าไมา้แล้วมันจะเฮ็ดไห้กล้วยเคี้ยวงามและก็บ่ถึกแดดและก็ มันเวลาแมงไหมอีซังกะบอมาตอมมาไตบอมากัดมาตอมและกะบอถือเด็ดมันเ็ศไห้กลวยที่แบบว่ามันจะเคี้ยวตลอดเวลามันจะบ่มีการถือเด็ดและกะมันบอมายเด็ดยังประมาณนี้เนาะเฮาสีมาห่อใส่ถุงค่งห่อใส่ถุงกะสีมาห่อใส่สามชานเลยเนาะทุกคนกคือถุงข้าวซุปไปก่อนเอาถุงข้าวซุปไปแบบว่าห้มันให้มันอีหยังเขาเอินแบบว่าห้มัน มันมันคาเออเม่อยังก่อนมันคับกับกล้วยฮะนนะบโบไฮมันอยัางไงมันคับกับวีกล้วยสังประมาณนี้แหละกะาโบไฮกล้วยมันมีการเคลื่อนที่แบบว่าบโบไฮมันถือแม,มลงหมกแมลงไหมไปกัดไปกินมันฮะนนะแหละกาเอาถุงเอาถุงอันนั้นเอาเสียมาห่อใส่อีกรอบหนึ่งแล้วก็จังเอาถุงเขียวมาใส่เนาะทุกคนเอาถุงเขียวมาใส่คือว่าบโบไฮ กว้วยมันซุกว่าหาก้กก้วยมันแกไวก็สิให้อยากหายกว้ยกยกวยมันมีการเลืองเออห้กก้วยมันมีการเคียวตลอดเวลาแต่ว่ามันสมบูรณ์แบบนั่นเองนะทุกคนก็คือวิธีการข,าว,ขาวเดียวสให้ f เอเบิกน้ากันนี่แหละขั้นตอนที่หนึ่งคือเฮาเอาทงสีขาวไปสุบใส่เพราะว่าหายมัน แน่นั่นเลยนะแล้วก็ปิดฟ้าปิดปากไว้อยู่เทิง่งแล้วก็ยุลุ่มเฮากะมัดใส่เลยฮะมัดไว้แบบว่าเข้าโบไ้มีแมลงหมกแมลงไหมไปตอมไปไตเซิงเฮากะเฮ็ด้วยมือเฮ็ดแบบโบไ้เฮ็ดไว้เล็บมือก็ต้องตัดบไกไหวยถึกบาดถึกยังนอนนีแล้วก็เอามัดปากใส่มวนมวนใส่แล้วก็มัดจุบจิบอยู่หันเนาะหลังจากเข้าเอา ผ้าสีขาวไปมัดใส่นะทุกคนมัดใส่แล้วเฮากะจังสีเอาถงเขียวสูบใส่เนาะเอาถงเขียวสูบใส่แล้วก็มัดปากต่อหอยมันงาเวลาเฮามัดยุ่เถิงกะบ,บ่อหอยมันมีหูหรือว่ามันมีปองทางบ่อหอยมันเป็นปองนะบ,บ่ห้ยมันมีหูยุ่เถิงเนาะเ <c oughs> พราะว่าเวลาฝนตกบ่อเวลาเขาคดน้ามล่วยหวนะเวลาเขาสีห,หยุกซียามันจังบ่ถือก,กับก้วยของเขาบ่เห็ดถ่้กก้วยเสียหายเนาะ ก้วยข้ขาวเขาปลูกก็จะเป็นกว้วยหอมใหญ่กว้วยหอมมอนทองเขาเอื่นนะทุกคนก๋วยนี่แบบว่ามันจะเป็นสนิทหมากใหญ่หมากยาวเนาะคนว่าเขาตัวได้ที่เขาทิมแล้วอีนั่งก็มันสีใหญ่สียาวเพราะว่าเขาเอื่นว่ากว้วยหอมหมอนทองประมาณนี้แหละ เออทุกคนน้องหลาข้ากะโหซือมอนี้ข้ากะโหซือว่ากวยนี่คือกลวยอียังแบบเป็นยังมาตรงไงแลละก็ทั้งใหญ่ทั้งยาวได้พร้อมเป็นกวยมอทองเนีประมาณนี้นี่ทงุท้งที่เฮาผับไหวนี่เฮากะสิมาเฮากวายยังประมาณนี้แหละการที่เฮาการที่เขาเห็ดนะกวยกาแบบว่าเพราะว่าเขาลงทืนหลยเขาบ่อยาไข้กวยของเขาเสียหายเนาะเฮาเป็นกรรมกรเห็ดกะเห็ดแบบตรงปนิปนองแบบเล็บมือก็บต๊ตัดบ่ให้ถึก โบไฮแบบเล็บของเล็บมือเขาเงาแบบว่าเวลาหอาหอกล้วยโบห่าปิดดอกโบแบบว่าบอยให้มันถือกล้วยฮะนะคันบาดกล้วยเขามันบาดโบ,บไอ้ยังมันสีแบบมันเนา่าแะ้วก็เฮ็ดไถยแมงไหมเขาไปเจาะภายในของกล้วยด้และเฮ็ดไทยกล้วยมันเสียหาย้ามันเสียหายมากหนึ่งแหลมมันก็ต้องเสียหายเบิดเลยเพราะว่าแมงไหมมันสีเขาไปไปตอมไปกินฮนะทุกคนกระสิประมาณนี้แล้วเนาะเ <ๆ S 2> ขาก็เลยหลังจากที่เฮาปิดดอกแล้ว เขาก็เลยห้เฮาฮอกวยต่อเพราะว่าเขาสีเริ่มเขาโฮงงานแล้วจ้ะทุกคนหลังจากเข้าอ่าหอกวยแล้วเขาก็สิส่งเขาโฮงงานเลยได้เขาสิตัดกวยเขาโฮงงานแต่ว่าบริษัทของคนจีนการสิแตกต่างจากการเหตุของคนเวียดหน่อยหนึ่งทุกคนของคนเวียดถันช่นร้ายเขาสีให้เขาหอเมาเขาหอเมาแล้วเขาหอแนวไดก็ได้ ขาบ่เด้มาเบิงแบบว่าบ่ละเอียดนะจะเบิงของคนจีนนี่ขาเห็ดละเอียดหลยนับแต่หฮอปิดโตข้าเหาก็ร้องได้ติดอยาทุกอันห้ตรงได้ติดที่ที่ว่ามันมียางกลวยเาตรงได้ติดเบิดนะทุกคนหอลกวยมันเปื่อนแบว่าเข้าบ่อยาใหกล้วยเขาเสียหายเวลาเขาโรงงานแล้วมันจะได้เกรดดีแลวก็ส่งไปต่างประเทศจะได้ราคาดีนะทุกคนนี่นี่คือการห่อกลวยในมนีเนาะทุกคนห่อกวยกับซีซักสารน่อยนึง เดี๋ยวต่อไปก็อาจจะได้พาทุกคนไปรับชมระเบงแบบว่าการตัดกล้วยและการกล้วยเข้ากระิตัดแบบหายแบกอสองคนต่อเขือแบกเขารุ่งงานเนาะเขารงงานกา็เป็นสิ่งสุดท้ายแหละที่เข้าซิเฮ็ดเพราะว่าเขาต้องเขารงงานเข้ากับใสาแก๊สใสแก๊สใสายางใสลมกล้วยลมยางนะบริหมีอากาศเขาภายในแก๊สอีกด้เพราะว่าเขาใสาทุง่งนะแล้วก็ไปไหวดีๆไหวดีๆแล้วก็ไปไหวในห้องแอร์ด้ทุกคนเอยบริหากล้วยมัน มีการแบบเสียหายอย่างประมาณนะนี้ฮะนะานี่หอกไหวกันสิซูกแน่หน่อยหนึ่งเอ้ยบ่หน่อยแล้วพี่น้องมันซงหลายเฮาปีนน่ะนะแต่ว่าเฮากะตรงเหตุแบบไหวธนดธนอมนี่แหละว่าเขาจากแพงบบก,กับบรแพงอนะไเพราะว่าอยู่บ้านห้ากะสั้นนี่แหละวันหนึ่งแสนป้านี่แหละแสนสาวแสนสามสิบนี่แหลนะเนาะแต่ว่าถ้าเฮากะเห็บบุดอยกไดในห้องงานกันราคาสีแพงขึ้นกว่าเขานี่มันนี่กะต้องหลักกะผ้าทุกคน มาเบิงการหอกไหวหอยังอะไพี่ด้อเพราะว่าแต่ละคลิปของน้องหลาในส่วนนี้ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับมาเห็ดเวียกอยู่ที่บริษัทส,ส่วนกล้วยของคนจีนเนาะทุกคนตะกี้น้องหลาก็เห็ดเวียกน้ำคนเวียกนาะเดี๋ยวนี้ก็มาเปียนเห็ดน้ำคนจีนเพราะว่าน้ำคนจีนนี้ส่วนกล้วยของเขามันอยู่ไก่บ้านของเขาเนาะแล้วเาขากับ่ได้ไปนอนในสังฮานเขาไปกับมันสะดวกสบายตองเขาก็เลยเหลือกที่มาเห็ดน้ำคนจีนเนาะ บางคนคขาว่าเฮ็ดเวียงน้ำคนจีนแหละแบบว่ามันเขาสีแบบสีหายสียางขนาดที่จริงแล้วมันกามันบ๊แมนทุกคนเพว่าให้ดเฮ็ดเวียงอยู่ไซทถาว่ามันขึ้นกับวนาเนี่ยแหละถาวนาเฮาดีอยู่ไซมันกาดีคือกานนะทุกคนเพราะว่าบ่ว่าจะเป็นเวียดเป็นจีนเป็นลาวเป็นยางกระยาถาว่าบางคนแบบว่าบ่ใจดีกับเฮาขนาด เขาอาจสีหายสียังเ่าก็มีโมเมนต์แต่คนจีนคนจีนกะแบบบางคนเข้ากับโบได้หายได้ยังเขาดอกทุกคนเข้ากับสนเข้ากับโบเขาดีดีถึงว่าเขาสีโบหูภาษาเฮาละไรก็เฮาบหูภาษาเขาแต่เขาก็มีแบบภาษาแบบที่เขาแบบมีนักแปลให้เฮาเข้ากับบอ่าคนที่แปลภาษาหายเขาบอกน้ำเขาละก็มา มาบอกให้วเว่าเฮิตแบบนี้แบบนั่นเด้อเพราะว่าเขาบ่สามารถรอภาษาลาวได้เนาะแต่ว่าบางคนเขาก็ับเข้าใจภาษาลาวหน่อยนึงแต่ว่าสำหรับคนลา,าวเหาาในสว่วนลายกับกรรมกรแบบเหานี่นะบม่นวเว้าเม,ออมือประเทศสำหรับกรรมกรแบบเหาทีมาฮิตอ่าอยกนำคนจีน มาเหตุอย่งน้ำคนจีนนี่ส่วนแายเขากับสีบอกขอใจภาษาขอนอนแบบว่าเขา,าเป็นภาษาเขานี่ช่างเขากับสีโบโหนะส่วนแายเขากับสีให้นักเปรเขาว่าเปรให้ฟังแะ้วเขามาบอกว่าเหตุแบบนี้แบบนั้นเขากับสีมีความขอใจเนาะทุกคนแต่ว่าน้ำคนเวียทันเขาแบบคนเวียนเข้าสีขาใจภาษาลาไวที่สุดได้แต่ว่าเราสึกว่าคนจีนเขาสีแบบบอกคอย บนไดเนาะทุกคนซึ่งแบบเฮากะโบเข้าใจภาษาเขาแต่ว่าเป็นขั้นเป็นภาษาเวียดเท่ากัสซีเข้าใจแน่นิดนึงฮะนะมันกะสซีสบายต้อเฮ้าแนแต่ว่าการเหตุเวียกเราทุกคนการเหตุเวียกก็คือแบบเฮาต้องปฏิบัติตามวงตามเวลาตามที่เขาคำสั่งไงเฮาแบบว่าว่าเขาจะเหยียดใไซเฮาก็ต้องเห็ดตามคำสั่งคงเจ้าน้าัยฮะนะเขาจังบ่ถึกได้จังวันนี้เนาะถ้าเฮาเห็ดผิดแล้วมันกะต้องแน่นนอนเนาะแบบว่า เขาก็ต้องมีการหายกันยาเขาแหละเนาะทุกคนบอกว่าจะเห็ดอย่างอยู่ไซกยญาถ้าเขามีการเห็ดพิษเขาเขาก็ต้องแบบมีการเวาให้เข้าสินะแต่ว่าเขาก็ต้องแบบเห็ดใจให้ได้แหละเพราะว่าคำว่าเ,า,าเจ้านายกับหลวงน้องมันก็ต้องมีพิษเทียงกันหน่อยหนึ่งแต่ว่าเขาก็ปะากันบ่ได้ดอก คันบางที่กะหายเข้ามานีเมื่ออื่นกับ่หายเข้าก็มีนะเพราะว่าเป็นยังลูกน้องกับเจ้านายกัซ้ำลีนกับแขวหละกัดกันตลอดหละแต่ว่าปะกันเบาๆสั้นเข้ากับขันเวลาเข้าหายเข้าเข้ากับบริเคียดดอกแต่ว่าเข้าเขียดตอนเข้าหายซื้อบัรลั์จากนั้นเข้ากับบริเคียด์นะแต่ว่าหัวหน้าก็คือกันตอนตอนเ้าดพิษเข้ากระหายเข้าบรรจณ์จากนั้นเข้ากับ่หายนะเพราะว่าเข้ากระตรงไล้อาศัยเข้าเข้ากระตรงอาศัยเขาสีนะ แต่ว่าคัานเฮามีเงินเลลวเนาะมีเงินหาใส่อำนาจกับขา่าวลายแต่ว่าคัานเขาบางคนหันเอาจะใส่อำนาจกับขา่าวลายเขากบ่อยากมาหาเจ้าก,ก็มีเพราะว่าบอนอื่นมันก็มีบอนเฮดเบียคนะ่นาะคนเทาเนาะนันเละเขาว่าคนเทาถ้าเขามีเหลวเขาก็ตรงเฮดดีกับคนคนคนที่มันบ่มีเพราะว่าสัากมือหนึ่งเขาต้องอาศัยเขา่นนะ ซึ่งเขาสีมีเงินทองมากมายกลองกายแบบเต็มแล้วแต่ว่าถ้าเขาแบบบ่มีความดีละกับ่มีความหักแพงตโตคนอื่นถ้าเขาแบบมันต้องมีสักวันหนึ่งเขาต้องได้อาศัยเขาซึ่งเขาสีมีเงินแต่ว่า เอาตรงในอาศัยคนอื่นอีก mm hmm. แน,น่นอนนะทุกคนแต่ว่าอันนี้คือการถ้าเอาเห็ดเวีกยคิดงานคือการพูดได้ที่ว่า mm hmm. เป็นหัวหน้าหัวตาแล้วเป็นจรวดเจ้าหน้าแล้วกับยาซีฟ้าห่ายาสีฟาายยาสฟาดาายอันลูกน้องนะทุกคนเอ้ย mm hmm. ว่าถามว่ามีลูกน้องแล้วจะมีเงินซ้ำได้เขากับบัวมหาเจ้าคือเกาถ้าเจ้าเห็บดบดีน้ำเขาเพราะว่าทุกมือนี่มันมีเวียก แบบบอนได้กับมีเวียะคณะคนท่าแบบมันมีทางเลือกอยู่แล้วถ้าบอนี่เขาจ้างบอถือเดีว,ว่าเขามาขายมักดาไลเขาสีบมหาเจ้าได้เออนี่แหละอออันนี้คืออีหยังนี่ก็คือการหอกว้วยของดิฉันเองอันนี้ซีมือนองลาเองเบิ่งการหอกว้วยนี่แหละที่นองลาว่าเขาต้องมัดปากมันดีๆทุกคนเบิ่งการมัดปากของของเฮาหอกว้วยก็คือต้องมาท้แน่แนนเนาะอ่า โอเคกันเลยวันนี้น้องลากะพา,าทุกคนมาเบิงการห่อกล้วยอยู่ที่สวนกล้วยของคนจีนเนาะเพราะเหตุนี้คือฮาต้องมาห่อกล้วยก็คือบ่ยอยากให้แมงไหมเขามากินมาตอมกล้วยของเขาแล้วก็บายถึกน้ำบายถึกน้ำยาบายถึกน้ำฝนบายถือ,ถอล่มถึกแดดเนาะเขาจังเอาทงมาปกมาห่อไหวเพราะวายา้ยานกล้วยมันสีไม่ยายนกล้วยมันสีแก่ก่อนเขาโรงงานแล้ว็ยนกล้วยมันสี เกิดมีความแบบโบงงามและเกิดมีแดงมียังค่ะทุกคนมันสีแก่มันถือแดดร้ายมันกาสีแก่และไรก็ออกสีโบงงามยังประมาณนี้เนาะเขาเลยว่าสีมาหายเห่าหอกวยหอยยังหุงหงห่มกวยหุมห่มยังแบบนี้เลยเพราะว่าสีเห็ดหายกวยของเขามีความสวยงามตลอดเวลาและกรกับกวยของเขาจะสวยแบบจะเคี้ยวตลอดละก็แมงมอกแมงใหม่กรบโบสมา,ามาถเข้ามาก ต่อมากินได้และกักล้วยของเขาจะได้เกตเอตะหลอดและกับเขาโรงงานขายส่งต่างประเทศจะได้เงินดีนั่นเองนะทุกคนผู้ใด,ดที่่าปลูกกล้วยอยู่ตอนนี้กะเขา,าเบิ่งคลิปนองหลาได้เด้อทุกคนผู้ใด,ดที่เฮ็ดเศรษฐกิจเกี่ยวกับหรือว่าอากาศเศรษฐเกี่ยวกับการปลูกกล้วยอย่งพมานีเนะาะการมาเบิ่งได้เพราะว่านองหลาการทายตลอดเวลาภาวะสิ่งที่นองหลาเฮ็ดสิ่งทงหลาท่ามคือ โรงแาได้เฮียนหูจากเขามาแล้วเนาะเพราะว่าบทเทียนของเขาก็คือถ้าเขามีเงินมียังลงึ้นเองได้ก็คือเขาหูบทเทียนของเขามากเขากลับไปเฮ็ดของเขาก็ได้คือกันนะทุกคน ว่านองละกาไหลท้ายคีบให้เอซีเบิงตั้งแต่การปิดโดการอนามัยกลวยแบบนี้แบบนั้นจนหอดการหอกวยหอยังส่งเขาหองหอของงานเลยเฮ็ดตามไนเดอร์ภาวาสูตรของเขากาคือเฮ็ดนี่นหแหละเฮ็ดตามเขาไดเลยกะทุกคนอาโอเคมันนีกะ สิคอตโตวไว้์ซัมมีกอนเดอร์เดียวไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าเลยพายดีข่าวรับชมคลิปน้องหลามื่อกี้ฟังเป็นกำลังใจนองหลาคือเก่าเดอร์ช่วยกดไลค์กดแชร์ซับสไครต์นองหลาคือเก่าด้วยจ้าทุกคนวันนี้จ้าชิคอตโต้ซัำนีจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าเลยสวัสดีสบายดีจ้าบ๊ายบายอย่าลืมคขะมากดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่นอ้องก็ตัวไปก่อนจ้า